กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศที่พบพ้อกับช่องน้องนัดคือเก่าพี่น้อง วันนี้น้องนัดก็สิได้มาเกี่ยวข้าวคือเก่าพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวคือเก่าแล้วมื้อนี้ได้คนงานอยู่8คนพี่น้อง8คนเนาะคือว่าจ้างมื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย <laughs> จ้างมื้อสุดท้ายท้ายสุดเนาะ ได้อยู่8คน ตอนนี้ก็ข้าวนาก็สุกไปแล้ว พู้นแหละลงไปพู้นสุกเบิดพู้น ลงไปพู้น อันนี้คือเพิ่นเกี่ยวเมื่อวานนี่ ที่เห็นนี่แม่นเบิดเลย ลงไปพู้น ถือว่าได้หลายหลายสมควรพี่น้องเอ้ย แล้วก็พอใจผู้จ้างและผู้มันรับจ้างก็พอใจกับอัน เจ้าของนาเนาะเพราะว่าเพิ่นได้กินอิ่มกินเต็ม ก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจเนาะที่คอย ให้กำลังใจที่คอย สนับสนุนแล้วก็เชียร์น้องนัดกับบ่าวต่ายเนาะ และคำถามหรือว่า อันยังแบบ FC เพิ่นก็ว่า น้องนัด ชี้แจงแน่แบบว่าน้องนัดก็อ่านนั่นคอมเมนต์ตอนกลางคืนเนาะน้องนัดบ่มีเวลาได้สิมาอ่าน แบบว่ากลางเว็นเฮาก็อ่านบ่ทันเนาะ เพิ่นก็น้องนัดชี้แจงแน่แบบว่ามีคนดราม่าที่ช่องบ่าวต่าย แล้วก็พูดไม่ดีอิหยังหั้นนะ เฮาก็เลยลงรูปไปเหมือนนี้เนาะ ถึงบ่มีคำถามมีแต่กำลังใจเฮาก็ ขอขอบคุณหลายๆเด้อแล้วก็บ่าวต่ายมาพอแหละเฮาจังสิเฮ็ดคลิป ขอบคุณ ทุกกำลังใจเนาะแล้วก็ ชี้แจงเรื่องที่ว่าเพิ่นบ่เข้าใจกัน แบบว่าเฮากับบ่าวต่ายบ่เข้าใจกันเฮาก็สิชี้แจงให้ชัดเจนไปเลยเนาะ ว่าฐานะเฮากับบ่าวต่ายเป็นจังใด และยังคือเก่าบ่หรือแนวใด กะถ้าฟังคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เฮาสิมาเกี่ยวข้าวซะก่อนเนาะ โอ้ย มาเกี่ยวข้าวกันก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาหน่อยกว่าเมื่อวานเนาะ <laughs> เออสองสองพอ สองสามมาแหละแบบพึ่งๆเอา คันนานะฮะบ่อยากให้ใส่ปานใดเด้อย่านมันบ่แห้ง เออ ใส่ต่อใส่แล้วนี่แหละ <laughs> เพราะว่าอยู่ไฮ่นามันสิแห้งกว่า จังหน่อยฝนตกมาเอาบ่ทันได้เบิดถุงเลย <laughs> มาเกี่ยวข้าวนำกันพี่น้อง จักหน่อยจะสิลงเกี่ยวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เฮาออกมาก่อนเนาะ เพราะว่าน้องอเนยไข้ แม่น้องอเนยยังบ่ออกมาพี่น้องเอ้ย ก็เลยออกมาเป็นเกี่ยวก่อนเนาะ เออ คันแดดออกแบบนี้ก็ไคเด้เนาะ มื้อเช้านี่ครึ้มๆ โอ้ย ตายแล้วว่ะ ฮื้อพ้น ฮื้อข้าวบ่ทันแท้ๆ เพิ่นเกี่ยวเมื่อวานนี่ก็ได้หลายพอสมควรเด้ เป็นจังได๋ก็บ่าวพ่อนะ ป้า เห็นมื้อนั้นเฮาเลยตกใจ เออ แบบว่าข้าง แบบว่าลาวแข็ง ลาวยังเบิดมือกบมือจังเบิด เออ เฮาว่า โอ้ย คันแม่นบ่เอาใส่อันรถใหญ่เข้าไปนะ แม่นตายเลยนะ เฮาเบิ่งนะ แม่นรถไถนะ เผื่อฮอดเนาะ ตายแท้ๆ เฮาเบิ่งนี่แบบว่าลาวจนสักใด จับแข้งจับขาไว้ พ่ออีกิ๊ก แม่อีกิ๊ก แล้วก็อันเมียบ่าวโพหั่นเด้ จับแข้งจับขาไว้ คันแม่นปล่อยให้ลาวสักนะ เฮาย่านลาวไปเลย ป้า เห็นมื้อนั้นเฮาก็ตกใจเด้อ มื้อนั้นก็ได้ ตกใจนำ น้อง อันนี้เป็นไฮ่ที่สามพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นไฮ่ที่สามเนาะ ตัวบรรยากาศครึ้มๆ พี่น้อง พ่อน้องอเนย แล้วก็น้องตาล เอ้า อันนี้บัดไผมันยืนงงๆ <laughs> บ่าวต่ายมาฮอดแล้วพี่น้อง โอ้ย ใส่สมือคนละข้างอีก
โอ้ย
ใส่สมือคนละข้างอีกพี่น้องเอ้ย
หากมาฮอดมาถึงพี่น้องเอ้ย
หากมาฮอดมาถึงว่าซั่น เพิ่นมา แม่น ให้เพิ่นเกี่ยวจักหน่อยก่อนเนาะ แล้วก็จังสิให้เพิ่นไปมัดข้าวซอยพ่อน้องอเนยพี่น้องเอ้ย ไปมัดข้าวซอยพ่อน้องอเนย แล้วก็ต้องคนไวๆ เด้อ เพราะว่าฝนสิตกแล้ว ตอนนี้บรรยากาศครึ้มๆ
โดย
บรรยากาศครึ้มหลายพี่น้องเอ้ย
วิ่งมาแต่เช้าๆ ไปเลยพี่น้องเอ้ย
คือยังคือมาแต่เช้าแท้
โอ้ย ก็คิดฮอดแล้ว
<laughs> มีคำว่าคิดฮอดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าว พี่น้องเอ้ย บ่เขินแต่ FC ได้ น้องๆ ก็เขินได้ เพราะว่าคนเต็มไฮ่นาเนาะ <laughs> เว้าก็ดัง เว้าดังโพดเห็นว่าก็ได้ เนาะ FC
คันสิซิมมันต้องอยู่ใกล้ๆ เลยพี่น้องเอ้ย
ถ้าสิซิมต้องอยู่ใกล้ๆ พุ้นนะ
แม่น คันอยู่ใกล้บ่ได้นะ คันอยู่ใกล้คนไฮ่นาแฮ่งสิแนมเบิ่ง คันว่าไปสิก็ยังไคเลยพี่น้องเอ้ย
ขนาด <laughs> อันจะว่า FC เพิ่นฟินยิก FC นะฟินเนาะสำหรับเฮานะอายพี่น้องเอ้ย อายยังอายหลายคน <laughs> บอกหักกลางทุ่งนาเลยพี่น้องเอ้ย บอกคิดฮอดว่า มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าแถวนี้สิแล้วหรือบ่พี่น้องก็ลุ้นต่อไปเนาะ นี่ ก็บ่หลายให้ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคนงานก็ได้8คน8กะ8คนเนาะ แล้วก็เฮาแม่น้องอเนย2คนก็10ถึงเจ้าของ บ่าวตายก็จังน้อยเพิ่นก็ไป มัดเขาแล้ว เพิ่นก็ไปมัดเขาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ นั่งเป็นกำลังใจให้บ่าวตายกับพี่น้องเอ้ยป้าดเถอะได้กำลังใจดีเกี่ยวเขาไว้กับไว้พี่น้องระวังมือเด้อ มือขาดห่วยพิจารณาใหม่ได้นี่ <laughs>
โอ้ยบ่ขาดตรงนอกพี่น้อง
เนาะพี่น้องเนาะมือขาดพิจารณาใหม่ได้นี่
มาฮอดแล้วก็อยู่ใกล้เลยได้อพี่น้องเลย
มาโอ้ยน้องนัดได้กำลังใจมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเกี่ยวเขาคือสิบ่เมื่อยดอกพี่น้องเอ้ย ได้กำลังใจจากบ่าวตายเนาะเพิ่นมาเรียบร้อย ที่เพิ่นบ่ได้
มาฮอดมาถึงเลยเด้อพี่น้องเด้อ
บางทีเพิ่นนั้นบางคนเพิ่นอาจสิเบิ่งบ่หลายคลิปเนาะ และเพิ่นก็สิบ่ฮู้เนื้อในก็บ่เป็นหยังเนาะ เพิ่นก็อาจสิบ่เบิ่งหลายคลิปหั้นแหละเพิ่นจังบ่ฮู้เนื้อในอิหยังหั้นนะ ก็น้องนัดกับบ่าวตายก็ปกติพี่น้องเอ้ย ต่างแต่ว่าบางเวลาก็อาจสิ ต่างคนต่างไปคนละบ่อนละที่ก็เลยบ่ได้เข้าคลิปนำกันเนาะ
แม่นน่ะ
น้องนัดก็บ่ได้ค่อยเข้ากล้องนำบ่าวตายกับแม่นอลีพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามือบ่าวตายอันมามัดเขามือก่อนนั่นเนาะมือแก่เขานั่น น้องนัดก็ไปหาเห็ดขุดมันเทียนกับแม่ใหญ่จื้น แล้วก็ตอนบ่ายก็น้องนัดก็บ่ได้ออกมา เพราะว่ามันจนบ่ายแล้วก็มีหมู่ได้มี อัน สาวเอื้อยแล้วก็สาวรจนามาหลิน ก็เลยบ่ได้ออกมาหน้ามือนั้นนะก็เลยแบบ FC เพิ่นกับแปลกเลยว่าน้องนัดไปใส่เป็นหยังคือบ่เข้ากล้องบ่าวตาย <laughs> บ่แปลกเลยที่ว่า เพิ่นสิ เข้าใจบ่ ถูกเนาะ
เพิ่นก็สงสัยแล้วเพิ่น
แม่นเพิ่นก็สงสัย
บ่เห็นข่าวกล้องเนาะพี่น้องเอ้ย
เฮาก็บ่ได้ว่าแนวใดบ่ได้ซีเรียสบ่ได้อิหยัง
เพิ่นว่าโอ้บ่เข้าใจกันบ่เพิ่นว่า
เฮาก็แค่อธิบายให้เพิ่นฟัง
อันนี้ก็ยังคือเก่าเลยพี่น้องเขาแต่ว่า บ่ค่อยมีเวลาอยู่ใกล้กันก็เลยบ่ได้ถ่ายนำกันพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้เข้ากล้องนำกัน
แม่นบ่ ค่อยได้เข้ากล้องนำกันก็คือแบบต่างคนต่างแบบ
ครับช่
ทำหน้าที่ไผมันแบบนี้เนาะ
วงเวลามันก็แบบ ชุลมุนเนี่ยกับบ้านพี่น้องเอ้ย แบบ
หนีฝน
เฮาก็ฟ้าวอย่าให้มันแล้วอย่าให้ ย่านฝนตกพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพิ่นก็ ยังอยู่บ้าน
ก็คือว่าแก่เขาหนีฝนแล้วแหละจนว่ารถค่าเบิดมือนั่น
<laughs>
ฝ่าเอาแฮง
ก็เลยบ่ได้คอยถ่ายอยู่นำกัน ได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องแล้วก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เป็นห่วงพี่น้อง
แม่น
ก็ยังคือเก่าพี่น้อง
แต่ส่วนมากเพิ่นก็สิเป็นห่วงบ่าวต่ายนั่นแหละบ่ได้ห่วงน้องนัดดอก
โอ้ยก็ห่วงนำกันเนี่ยเนาะพี่น้อง
เพิ่นเป็นห่วงย่านน้องนัดอันตัวบ่าวต่ายหลอกแปลว่า เอาความรู้สึกดีๆมาล้อเล่นแบบนี้นะโอ้ยน้องนัดบ่เคยคิดแบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อ บ่เคยคิดว่าสิเอาความรู้สึกผู้ใดมา เฮ็ดเล่นๆทำเล่นๆเพื่อเอายอดวิวซื่อๆบ่เคยพี่น้อง ความจริงจากใจโลด ป่านนี้แล้วเนาะสิ คันบ่าวต่ายมาจะได้เข้าคลิปบ่าวต่ายคู่คลิปคู่คลิป
โอ้ย
ถ้าบ่าวต่ายกับคันน้องนัดบ่อยู่ก็บ่ต้องถ่ายคลิปเลยมื้อนั้นน่ะหยุดไปเลย
พี่น้องเพิ่นบ่เห็น พี่น้องเพิ่นบ่เห็นหวานกันเพิ่นเลยโอ้ยเพิ่นว่าไปทางใดกันเนาะถามหาได้
<laughs> แม่น
บางทีบ่เห็นบ่าวตายมาบ้าน
ก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่เพิ่นถ้าเพิ่นบ่ติดตามและบ่เบิ่งคลิปเฮาคู่คลิปคู่คลิปเพิ่นสิเข้าใจผิดแบบนี้แหละ
นี่แหละ
เพราะว่าเพิ่นเคยเบิ่งนำตลอดแบบนี้นะการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเปลี่ยนไปหรือว่าแปลกๆก็ยังเพิ่นก็ฮู้แบบนี้
บางที
แต่
เฮาบ่ได้มา
FC บางท่านเพิ่นก็เบิ่งคู่คลิปแล้วเพิ่นก็เลยฮู้เรื่องราว
บ้าน
เพิ่นก็เลยบ่เม่นแบบว่าผิดๆก็ขอบคุณทุกท่านนั่นแหละที่คอยให้กำลังใจ
นี่แหละ
สนับสนุนเนาะ ตลอดมา ขอบคุณหลายๆเด้อ น้องนัดบ่เคยแบบว่าสิซีเรียสกับ คอมเมนต์อะไรหยังดอกเพราะว่า เฮาก็อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เนาะ
นั่นแหละ
แต่ก็บางคอมเมนต์เพิ่นก็ แบบว่าเพิ่นเขียนยาวๆน้องนัดก็ สิออกมาเว้าแบบนี้เลยพี่น้องออกมาเว้าใส่แบบให้ฟังอยู่ในคลิปเนาะ เฮาสิบ่ได้ตอบในคอมเมนต์ในคอมเมนต์เฮาสิแบบมีแต่ขอบคุณค่าหยังไปหั้นนะแต่เฮาอ่านแต่ว่าเฮาสิ เก็บมาเว้า ออกสื่อแบบนี้แหละอธิบายให้ฟังแบบแจ้งๆแบบนี้ให้ฟังนำกันแบบนี้เลย โอ้บ่ตายเกี่ยวไว้อะไรพี่น้องเอ้ย เกี่ยวไว้ขนาดก็ต้นเขาจนอยากถือกอหญ้าไปนำอีก <laughs> มันก็แต่ต้นเขากอหญ้าไปนำพี่น้องเอ้ย
มันมีหยาลำแต่ก็เอาเลยพี่น้องเอ้ย
ดีแต่มื้อนี้แบบ ทั้งครึ้มฝนแล้วก็ทั้งแดดพี่น้องเอ้ยจักสีแนวใด
แบบบรรยากาศ
บรรยากาศแบบ
แบบเป็นครึ้ม
แปรเปลี่ยนหลายเนาะ
ๆแดดก็แดดบ่แห้งพี่น้องเอ้ย
สงสัยฝนสิตกคือว่าเลยเนาะ
แม่นแหละ
แต่ก็จังได้ก็มัดเขามื้อนี้ก็จักสิได้จักไห้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเกี่ยวเมื่อวานนี่ก็ โอ้สองแถวได้สองแถวสุดหอดพายพุ มื้อนี้ก็ แม่นแต่มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิ นี่มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิแล้วบ่แถวนี้นะ
FC เพิ่นบ่เห็นบ่ตายมาบ้านน้องนัด โดนหลายมื้อเพิ่นก็ถามว่า คือบ่ไปหา น้องนัดแน่เพิ่นว่า
อืม
คิดฮอดน้องนัดเพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็นอยู่นำกันหลายมื้อแล้วเพิ่นว่า
มื้อนี้ แม่น FC กับเขามาฟังแหน่เด้อ เขามาฟังคำเว้าของคำจาของเฮาสองคนนี่แหละบ่าวต่ายน้องนัดนี่แหละเนาะ เขามาเบิ่งมาฟังมาชม นำกัน บ่าวต่ายก็มาแล้ว ที่เพิ่นบ่ได้มาเกี่ยวข้าวซอยเมื่อวานนี่ก็คือเพิ่นบ่ฮู้
แม่นนะ
เพราะว่าเฮาบ่ได้บอกเพิ่น
ยันปัญญาพี่อ่ะ
แม่นเฮาก็เห็นว่าเมื่อแม่น้องกิ๊กให้เฮ็ดฮ้านน่ะเด้หรือว่าให้ทำความสะอาดบ้านให้มันแบบ หนาเบิ่งหนาส้ม
ห้านก็ยังบ่ได้เฮ็ดแต่ว่าเฮาบ่ทันทำความสะอาดบ้านแล้วก็ปรับหน้าดินหน้าบ้านเด้
เฮาก็เลย นั่นแหละเฮาก็เลยบ่พาโทรหาเพิ่นว่ามื้ออื่นจะให้เพิ่นมามัดเขามื้ออื่นก็คือว่ามื้อนี้เนาะห้องเฮาเว้าเมื่อวานนี่เด้พี่น้อง และ FC เพิ่นบางท่านเพิ่นก็เข้าใจผิด
บ่ตายครับไปเบิ่งคลิปโอ้ว่าเกี่ยวข้าวได้บักหลายเลย
แม่น เกี่ยวเขาได้พวกหลายๆเลย ก็ขอบคุณ แม่เนาะแม่ใจดีเพิ่นอยู่ทางแคนาดาเด้อ เฮาเว้าผิดหรือเว้าถูกเนาะ แคนาดานาดาบ่แคนาดาบ่หรือว่าจังไดก็
แค่ระดาบ่
แคนาดาอย่างนี้แหละเฮาก็ เว้าผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเนาะ ที่ให้น้องนัดอัน ได้มีมื้อนี้หรือว่าให้จ้างคนในวันนี้เนาะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ เพิ่นก็พอดีแบบว่าซอยเหือซอยแห้งเฮานะ แต่เฮาแล้วทงนี้ก็ยังอีกทงใต้ ทงใต้แล้วก็ยังอีกกัน ทงหนึ่งอยู่น้องซินู แม่น้องอันอเนย กับแม่น้องอันดำเพิ่นเฮ็ดเข้ากัน ไว้ขาย จักสิได้จักสอบ
แม่
<laughs> สงสัยสิบ่ได้ไปเกี่ยวซอยเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย มันเฮ็ดหลายเกิน <laughs>
บ่ได้บ่ได้
จักสิได้ไปเกี่ยวซอยจักมื้อเลยเนาะ เพิ่นเฮ็ด
บ่ตายไปน้ำก็ต้องดึงบ่ตายไปน้ำแล้วไปเกี่ยว
เข้ากันกับแม่น้องดำทงน้องซิโน่น่ะมีแต่ทงหน้าต้นตาลนั่นแหละพี่น้อง ที่ว่าเพิ่น เฮ็ดเอาเองไว้กินอยู่ไว้กิน ไว้ต่อเฮือนผัวเฮือนไผ่อะไรเนาะ
แม่เพื่อนไพ่เขาก็ยังบ่มี
ไว้เฮ็ดอันเฮือนครัว เฮือนครัวเพิ่นยังบ่มีเด้แม่น้องอันอเนยแล้วก็
ทาน
บ่อนที่เฮาไป อยู่ไปนอนบ่อนต่อออกมานั่นบานประตูก็ยังบ่มีเนาะมีแต่วงกบ
สี
มีแต่ตีบานประตูใส่นั่นแหละพี่น้องก็คือแบบเงินขายข้าวเพิ่นนี่แหละ สิจักสิได้เท่าใดแหละเพิ่นก็สิขายเฮ็ดครัวเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
เขาก็บ่แพงเขาเนาะเอ้ย
แม่นโลเขาก็บ่แพงพี่น้องเอ้ย แถมกับแนวนี้แหละนี่มีแต่หญ้านี่ มีแต่หญ้า พ่วงเขาก็ดอดกระเด็ดเดี๋ยวจักสิได้ส่ำใด ก็ไปลุ้นไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ชาวนาเฮาคันบ่เฮ็ดนาขายข้าวก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะ
จักแนวหาพี่น้องเอ้ย
แม่น แต่เก่าพ่อแม่เฮาเลี้ยงเฮามาก็มีแต่เฮ็ดนาขายข้าวนี่แหละ พอได้ขายแล้วก็พอได้ใช้ยามจำเป็นยามเจ็บยามไข้เนาะ มีข้าวขายก็ยังไคอยู่ได้ ถ้าบ่มีหยังเลยนี่แฮงเต็ก
อันนี้ถ้าบ่มีเงินก็ย่อยข้าวไปสอบสองสอบก็ได้เด้
แม่น
200,000 กีบเลย
ก็มาพอได้เสียค่าสมาคมนำบ้านนำเมืองเพิ่นแต่กี้ก็เนาะ ก็จั่งใดแหละ ชีวิตชาวนาก็แบบนี้แหละพี่น้อง
คือเมื่อวานนี่แหละแม่น้องอันเนย
ขอกำลังใจจากพี่น้องหลายๆ เด้อ
มีลุงเงินใจดีผู้หนึงนะ ฝากเงินให้น้องอเนยเนาะ ก็บ่ได้พาน้องอเนยไปหาหมอพี่น้องเอ้ย เมื่อวาน
เบิดเท่าใดก็ 600
เบิด 600 ก็เหลือ 400
เงิน 1,000 ยังเหลือ 400 ไปอบปอดอันหยังก็เขาใส่แบบอัน อยากคือออกซิหยังหั้นนะ อบปอดหั้นนะ อบอันปากอันคอเพิ่นนั่นแดงหั้นเด้
สองตุ่ม ตุ่มบักใหญ่ กินหยังก็บ่
เพิ่นยังน้ำลายอยู่อันว่า เออ อำเห็ด อำเห็ด เพิ่นเอิ้นหั้นนะอำเนาะ อำเห็ด อำเห็ดใส่นี่ นี่ นี่ เพิ่นใส่ปากเพิ่นน่ะเด้อพี่น้อง
กระปากอำเห็ด เนย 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 เนยบ่เจ็บ เนยบ่เจ็บ แบบว่า
เนยบอกว่า
เขาเจ็บแล้วตอนเขาเฮ็ดนะ
เนยบอกว่าอย่า อย่าเพิ่นน่ะ อำยังเฮ็ดเพิ่นน่ะ แต่แม่นน้องอาเนยเว้าเป็นพี่น้องเอ้ย
ตายย่างวัน
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเด้อ เฮาก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมหน่อยเด้อ ขอบคุณทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่เนาะ ที่คอยหากำลังใจแล้วก็เบิ่งแยงเนาะ สบายดี
สวัสดีพี่น้อง